นี่เธอจะวันคริสต์มาสแล้วฉันยังไม่รู้สึกเหมือนคริสต์มาสเลยอ่ะอ๋อเพราะว่าเรายังไม่ได้ตกแต่งบ้านยังไงล่ะ เห็นมะทีนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วสวยมาก <laughs> เจ้าพวกนั้นไปแล้วได้เวลาทำลายความสุขที่แสนน่าสะอิดสะเอียนนี่สักทีข้าละเบื่อเต็มทนเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสกันทำไมข้าซานต้าตัวร้าย <laughs> ข้าจะทำลายทุกสิ่งที่พวกเจ้าคิดว่ามันสวยให้กลายเป็นของน่ากลัว <laughs> เตรียมตัวให้ดี กระดาษทิชชู่ถุงเท้าเน่าแล้วก็หมอนสีเศร้าๆ <laughs> แบบนี้สิ เฮ้ยค่อยสบายใจขึ้นหน่อย โอ้ได้เวลาไปป่วนให้ความสุขหายไปแล้ว ที่เหลือก็แค่รอให้เจ้าพวกนั้นกลับมา <laughs> โฮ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 คุณลุงซานต้ามาแล้ว เด็กๆอยู่บ้านหรือเปล่า คุณลุงซานต้ามาแล้วเหรอคะเชิญเข้ามาเลยค่ะ ไม่นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมมันถึงเศร้าแบบนี้ใครทำให้ห้องของเราเป็นแบบนี้กัน ไม่ต้องห่วงหนูหนูลุงซานต้าจะช่วยเก็บกวาดแล้วให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมเอง แค่สั่นกระดิ่ง ว้าวนี่คือซานต้าตัวจริงที่รักวันคริสต์มาสคุณเยี่ยมมากๆเลยค่ะเฮ้ยแกกล้านะคอยดูนะฉันจะทำลายความสุขของพวกแกให้ปนไป ได้เวลาเล่นเกมแล้วไม่มีใครบอกเลยว่าบอร์ดเกมก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าเด็กปัญญานิ่มพวกนี้พวกแกมีความสุขเพราะเล่นของแบบนี้เนี่ยนะ ได้ฉันจะโชว์ให้พวกเจ้ารู้ว่าความสุขเนี่ยเขาทำกันยังไงนี่นะ ไม่นะเกมของพวกเรากลายเป็นกระดาษโพสต์ไปแล้วดูสิคุณลุงซานต้าช่วยหน่อยสิคะ ใจเย็นใจเย็นๆนะเด็กๆฉันมีวิธีนี่นะชวิงมีการทำเสียงสาวเอง โอ้ปากกา แค่เขียนชื่อแล้วก็มาเล่นเกมทายซิว่าใครเอ่ย เขียนชื่อสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ได้ลงไปเลยแล้วก็ติดไว้บนหน้าผากของเธอ เฮ้ยแก แล้วแกจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของฉันว่าฉันทำอะไรได้มากกว่านี้ มาจุดเทียนกันดีกว่า มาจุดเทียนกันดีกว่า เทียนนี้เราจะจุดทุกวันจนกว่าจะถึงวันคริสต์มาสนะ โอ้แกว่าเทียนนี้มันสำคัญเหรอ งั้นมาจุดมันซะเลย <laughs> ดูสิว่าเทียนไม่เหลือแล้วจะทำหน้าเศร้าขนาดไหน เผามันเลย ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย ใครทำแบบนี้ คริสต์มาสปีนี้เริ่มจะมีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นแล้วสิ ทำยังไงดี อ้าวหนูหนูเกิดอะไรขึ้น ดูสิคะ เทียนหายไปแล้ว ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเลย โอ้งั้นเหรอ ดิงดิงดิงคุณลุงซานต้าทำอะไรเหรอคะ ดีนะที่ฉันมีพลังวิเศษและตอนนี้คริสต์มาสก็มาถึงแล้ว ว้าว ไม่คิดเลยว่าเราสามารถเดินข้ามเวลาได้ในอนาคตอะเรามาฉลองคริสต์มาสด้วยช็อกโกแลตร้อน แล้วก็มัชเมลโล่กันมะ ดีเลย เฮ้ยฉันละสะอิดสะเอียนกับความสุขจอมปลอมนี่ซะจริงๆเลย <laughs> พวกแกฉลองกันเร็วไปหน่อย เพราะว่าข้ายังไม่ยอมแพ้หรอกจงเปลี่ยนของน่าเกลียดนั่นให้กลายเป็นของสนุกหน่อยดีกว่า <laughs> อีเกิดอะไรขึ้นกับมัชเมลโล่กันเนี่ย รสชาติมันเหมือน ดินปั้นเลย ใช่ นี่มันดินปั้นชัดๆ ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันน่ะโอ้มัชเมลโล่เป็นดินปั้นเหรอ งั้นก็ไม่มีปัญหา สาวๆดูนี่สิ ฉันปั้นเป็นรูป snowman แล้วเห็นมา นั่งปั้นดินปั้นก็สนุกเหมือนกันนะ ดีกว่านั่งกินมัชเมลโล่เฉยๆตั้งเยอะเลย <laughs> ดีจัง แบบนี้ก็สามารถทำของตกแต่งเพิ่มได้อีกด้วยนะ ของขวัญทำให้คริสต์มาสช่างดูวิเศษ และยิ่งเราให้ของขวัญแก่คนที่เรารัก ก็ยิ่งทำให้มีความสุข ฉันได้กินของขวัญจะทำให้คนอื่นมีความสุข อะไรนะเหม็นกลิ่นหน้าอ้วกของเทศกาลงั้นฉันจะแช่แข็งยายเพี้ยนพวกนี้ให้แข็งตายไปเลย อยู่ดีๆมันก็หนาวขึ้นมา ฮะนี่เราอยู่ขั้วโลกเหนือหรือไงเนี่ย ซานต้ามาแล้ว โอ้พวกเธอหนาวกันเหรอ นี่ไงเสื้อผ้าอุ่นๆ แล้วมาทำให้ร่างกายของเราอุ่นด้วยกัน ทุกคนลุกขึ้นมาเต้น เราจะมาวอร์มร่างกายให้ร้อนขึ้นกันเถอะ มา dance กันเลย ขยับสิขยับขาแขน อ๋อดีขึ้นหรือยัง โอ้ยหลังขอพักนิดนึงนะ อุ้ยซานต้าระวังหน่อยสิคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพวกหนูน่ะเต้นแทนคุณเอง ร้อนจังเลย โฮโฮโฮพวกหนูหนูพวกเธอเป็นเด็กดีมาทั้งปี และนี่คือของขวัญที่ฉันตั้งใจให้พวกเธอ เปิดมันดูสิ ของขวัญ1 2 3หยุดเวลา ฉันได้ยินว่าใครเป็นเด็กไม่ดีงั้นเหรอ งั้นฉันจะให้เธอเอง นี่จ้ะ เธอจะต้องดีใจเมื่อเปิดของขวัญพวกนี้แน่ๆ <laughs> ซานต้า คุณเอาอะไรให้พวกเราอะ
หืม
มีแต่แครอทเกือบเน่าแล้วก็มันฝรั่งยักษ์เนี่ยอ๋อของขวัญฉันทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเราก็ยังมีผักไม่พอทำสลัดอยู่แล้ว งั้นมาต้มมันแล้วก็ทำสลัดมันฝรั่งดีกว่า แย่จริงๆเลย เรานี่แก่แล้วหลงลืมจริงๆ เอาละวางของขวัญไว้ใต้ต้นสนอีกดีกว่า โอ้โอ้แย่แล้วมีผู้บุกรุก <laughs> เจ้าโคลส แกกับฉันนามสกุลเดียวกัน มานี่เลย เราต้องไปหาอะไรสนุกๆทำกันสักก่อน สาวๆกำลังทำดินเนอร์สุดพิเศษให้กับคุณลุงซานต้า วันพิเศษทั้งทีก็ต้องทำดินเนอร์ให้ใหญ่หน่อย มีทั้งสลัดเนื้อเย็นไก่อบ แล้วก็ของอร่อยอีกเยอะเลย ว้าว แบบนี้คุณลุงซานต้าจะต้องดีใจมากแน่ๆเลยโฮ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 โอ้เข้ามาแล้วได้เวลากินแล้วล่ะ น่ากินจังเลยงั้นฉันจะกินให้หมด อร่อยมาก แล้วนี่โอ้ อร่อยเหาะจริงๆ นี่เธอว่าซานต้าดูแปลกๆไปมะ ทำไมเขาตัวเหม็นแบบนี้นั่นสิ นี่พวกเธอกระซิบกระซาบอะไรกันไม่ทราบ กินของอร่อยเร็วๆเข้า ฉันไม่ได้กินมื้อใหญ่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว อ้าวหมดซะละงั้นต้องใช้พลังวิเศษของฉันช่วยซะแล้ว นี่เธอซานต้าคนนี้มารยาทบนโต๊ะอาหารไม่มีเลย ฉันแน่ใจว่านี่จะต้องเป็นคนที่แอบแฝงมาเป็นซานต้าแน่ๆนั่นพลังวิเศษของเขามาจากหนวดงั้นเหรอ งั้นต้องกำจัดมันทิ้งซะ เขากำลังหลับพอดีเลย นี่เป็นโอกาสของเราแล้ว เอาเชือกมาเลย นี่นะ นั่นแหละ นายสมควรโดนแล้ว มาทำลายช่วงเวลาแห่งความสุขของคนอื่นแบบนี้เอาซานต้าตัวจริงของเรากลับมานะ โอ้สาวๆพวกเธอช่วยฉันกลับมาจากโลกมืดใต้พิภพได้แล้วเฮ้ยขาฉันเป็นตะคริวหมดแล้ว นั่นนายมีหนวดที่มีพลังวิเศษอย่างนั้นเหรองั้นฉันจะต้องสั่งสอนเด็กดื้ออย่างนายซะแล้วใช่ค่ะซานต้าต้องกำจัดขนรกรุงรังนี่ออกไปให้หมดเลยนะคะ ที่โกนหนวดรุ่น 32NT นวัตกรรมใหม่ที่ช่วยเปลี่ยนสัตว์ประหลาดให้กลายเป็นเทพบุตร ขนาดซานต้าไม่เคยโกนหนวดมาก่อนแต่เขาทำได้ไม่เลวเลยนะเอาละเจ้าเด็กดื้อนายไม่มีหนวดแล้วทำอะไรไม่ดีไม่ได้แล้วสินะจงมาทำดีกับฉันซะ ไม่ ทำไมจะไม่ล่ะการทำให้คนอื่นมีความสุขมันช่างเป็นพรที่วิเศษพระเจ้าทรงตรัสเองว่าจงรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักครอบครัวของเจ้ายังไงล่ะทำหน้าที่เป็นเอลซะทักทายเด็กๆแล้วก็แจกของขวัญ ทำหน้าให้มันดีๆหน่อย ยิ้มด้วย ยิ้มแกสยองขวัญมากเอาล่ะนี่คือ list ที่เราต้องไปแจกของขวัญนะ นี่มันอะไรอะแจกเป็นชาติก็ไม่หมด ไม่เอาอะ ฉันจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่พลังไม่ได้อยู่ที่หนวดแต่อยู่ที่ขนของฉันด้วย นี่นะฮะซานต้าเขาหนีไปแล้วทีหลังจะต้องจับโกนขนไม่ให้เหลือสักเส้นเลย คุณชอบเรื่องราวป่วนวันคริสต์มาสของเราไหมคอมเมนต์เลยว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงกันนะ
ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ